นิทานเรื่อง หนูน้อยกับขนนกวิเศษ
การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กหญิงชื่อว่าหนูน้อย เธออาศัยอยู่กับคุณยายในกระท่อม หลังเล็กๆริมป่าหนูน้อยเป็นเด็กที่ฉลาดและมีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เธอมีนิสัยชอบออกไปเดินเล่นในป่าหลังจากทำงานบ้านเสร็จแล้ว ทุกครั้งที่เข้าไปในป่าเธอจะรู้สึกได้ถึงความสงบและความสุขใจ ป่าเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านที่ให้ร่มเงาและความร่มรื่น ต้นไม้เหล่านี้มีลำต้นที่แข็งแรงและกิ่งก้านสาขาที่แผ่ขยายไปทั่วบริเวณทำให้เกิดบรรยากาศที่สงบเงียบ ดอกไม้ในป่าเบ่งบานอย่างสวยงามและหลากหลายชนิด มีดอกไม้สีแดงชมพูเหลืองม่วง และฟ้าต่างๆที่กระจายตัวอยู่ทั่วป่า พื้นป่าปกคลุมด้วยหญ้าเขียวขจีและพืชคลุมดินอื่นๆ มีมอส และเห็ดเล็กๆขึ้นอยู่ตามโคนต้นไม้ และก้อนหิน เพิ่มความชุ่มชื้นและสีสันให้กับพื้นดิน แสงแดด ส่องลอดผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้และกิ่งไม้ ทำให้เกิดลวดลายแสงและเงาที่งดงามบนพื้นดินลำแสงที่ตกกระทบกับดอกไม้ทำให้ดอกไม้ดูเปล่งประกาย และมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น เสียงของธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศที่ผ่อนคลายในป่ามีเสียงนกร้องขับขานเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงน้ำไหลเบาๆจากลำธารเล็กๆที่ไหลผ่านกลางป่า ป่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กๆ เช่น กระต่ายกระรอกและผีเสื้อที่บินร่อนอยู่เหนือดอกไม้พวกมันเพิ่มชีวิตชีวาและความน่าสนใจให้กับป่า ป่าเป็นสถานที่ ที่เต็มไปด้วยความสงบและความเป็นธรรมชาติ วันหนึ่งขณะที่หนูน้อยกำลังเดินเก็บดอกไม้เธอก็ได้ยินเสียงร้องเบาๆมาจากพุ่มไม้ข้างหน้า เธอเดินเข้าไปดูและพบกับนกสีฟ้าตัวหนึ่ง ที่บาดเจ็บและตกลงมานอนอยู่บนพื้น โอ้เจ้าตัวน้อยทำไมเจ้าถึงบาดเจ็บเช่นนี้ หนูน้อยพูดเบาๆ พร้อมกับนั่งลงข้างๆนกสีฟ้า นกสีฟ้าเงยหน้ามองเธอด้วยดวงตาที่อ่อนโยนหนูน้อย ใช้ผ้าเช็ดหน้าเล็กๆของเธอพันรอบปีกของนกอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องห่วงนะฉันจะดูแลเจ้าให้ดีเอง หนูน้อยพูดด้วยเสียงอ่อนโยน จากนั้นหนูน้อยก็อุ้มนกสีฟ้าไว้ในอ้อมแขน และพากลับไปที่กระท่อมของคุณยาย ทำรังเล็กๆไว้ให้นกในกล่องไม้ และให้อาหารอย่างดี หนูน้อยเป็นเด็กหญิงตัวเล็กอายุประมาณ 8-10 ปี เธอมีรูปร่างผอมเพรียวและมีความกระฉับกระเฉง ท่าทางแสดงถึงความขยันขันแข็งและความพร้อมที่จะสำรวจโลก เธอมีผมสีน้ำตาลทองเข้มยาว และเป็นลอนเล็กน้อยมักจะถูกรวบไว้ด้วยโบสีสดใส ทำให้ดูมีชีวิตชีวา หนูน้อยมีดวงตากลมโตสีน้ำตาลอ่อนที่เปล่งประกายด้วยความอยากรู้ อยากเห็น และความรักดวงตาของเธอมักจะสื่อถึงความซื่อสัตย์และจริงใจ เธอชอบสวมใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส หนูน้อยมีจิตใจที่อ่อนโยนและเมตตาเธอรักการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันนกสีฟ้าก็ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หนูน้อยรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นนกเริ่มบินได้อีกครั้ง วันหนึ่งนกสีฟ้าก็บินมานั่งที่ไหล่ของหนูน้อย ขณะที่เธอกำลังรดน้ำดอกไม้อยู่ ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยฉันไว้นะหนูน้อย นกสีฟ้าพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น นกสีฟ้าพยักหน้า ใช่แล้วข้าเป็นนกวิเศษที่มีเวทมนต์และข้าขอขอบคุณเจ้าอย่างจริงใจ ด้วยเหตุนี้ข้าจึงอยากมอบของขวัญให้แก่เจ้า จากนั้นนกสีฟ้าก็สะบัดปีกและขนนกสีทองก็ร่วงลงมาจากปีกของมัน ขนนกนี้มีเวทมนต์วิเศษ มันจะช่วยให้เจ้าทำสิ่งที่เจ้าปรารถนาได้ แต่จำไว้ว่าต้องใช้มันด้วยความระมัดระวังและความหวังดีเท่านั้น หนูน้อยรับขนนกด้วยความรู้สึกทึ่งและขอบคุณนก ฉันจะใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นฉันสัญญา หนูน้อยเริ่มใช้เวทมนต์จากขนาดนกสีทองในชีวิตประจำวัน เธอช่วยเหลือคนในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการเสกอาหาร ให้เพียงพอสำหรับทุกคน หรือช่วยรักษาสัตว์ที่ป่วย วันหนึ่งที่ตลาดในหมู่บ้าน หนูน้อยข้าพเจ้ามีปัญหาใหญ่ พ่อค้าผลไม้คนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยเสียงเศร้าหมอง มีอะไรหรือคะหนูน้อยถามอย่างเป็นห่วง วันนี้ผลไม้ของลุงไม่พอขาย เพราะมีบางส่วนเน่าเสียลุงไม่รู้จะทำอย่างไรดี ลุงพ่อค้ากล่าวด้วยสีหน้ากังวล หนูน้อยหยิบขนนกสีทองออกมาและอธิษฐาน ให้ผลไม้ของลุงพ่อค้ากลับมาสดใหม่ทันที ไม่นานนักผลไม้ทั้งหมดก็กลับมาเปล่งปลั่งเหมือนเดิม ขอบคุณมากหนูน้อย เจ้าเป็นนางฟ้าของหมู่บ้านเราเลย ลุงพ่อค้าพูดพร้อมกับยิ้มแย้ม ขณะนกวิเศษสามารถเสกสิ่งของที่หนูน้อยต้องการขึ้นมาได้ เช่นเสกอาหารหรือดอกไม้ทำให้ของที่หายไปกลับคืนมา หรือทำให้สิ่งของที่เน่าเสียกลับมาสดใหม่อีกครั้ง ทำให้ฝนหยุดตกหรือทำให้ท้องฟ้าโปร่งใส ขนนกสามารถเปล่งแสงอ่อนๆออกมา เพื่อให้แสงสว่างในที่มืด ทำให้หนูน้อยสามารถเดินทางในเวลากลางคืนได้ อย่างปลอดภัย ขนนกวิเศษต้องถูกใช้ด้วยความระมัดระวังและมีเจตนาที่ดี เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบ หากใช้อย่างประมาทอาจทำให้เกิดผลเสียตามมาได้ ความท้าทายของเวทมนต์ ถึงแม้หนูน้อยจะมีเวทมนต์ที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่เธอก็พบว่าบางครั้งการใช้เวทมนต์ไม่ได้เป็นคำตอบสำหรับทุกอย่าง คืนหนึ่งในหมู่บ้านมีข่าวลือเกี่ยวกับชายชราผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่โดดเดี่ยวเขามีชื่อว่าลุงดำ ซึ่งคนในหมู่บ้านกล่าวว่าเขาเป็นพ่อมดที่อันตราย หนูน้อยตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมเขาเพื่อดูว่าข่าวลือนั้นจริง หรือไม่ ลุงดำท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ หนูน้อยเคาะประตูบ้านเก่าๆของเขา ชายชรามาเปิดประตูเขามีท่าทีงุนงง เจ้าเป็นใครแล้วมาหาข้าทำไม หนูชื่อหนูน้อยค่ะ ฉันมา เพราะอยากรู้ว่าข่าวลือที่คนพูดถึงท่าน เป็นจริงหรือเปล่า หนูน้อยพูดด้วยความสุภาพ ลุงดำยิ้มอย่างใจดี ข่าวลือมักไม่เป็นความจริงข้าเป็นเพียงคนแก่นักประดิษฐ์ที่อาศัยอยู่คนเดียว เจ้าอยากเข้ามาดู สิ่งที่ข้าทำไหม หนูน้อยตื่นเต้นและยินดีที่ได้รับเชิญเข้าไปในบ้านเธอพบว่า ลุงดำเป็นนักประดิษฐ์ที่ชาญฉลาดเขาได้สร้างเครื่องมือหลายอย่างที่ช่วยให้ชีวิตในหมู่บ้านดีขึ้น หนูน้อยเรียนรู้จากลุงดำว่าแม้จะมีเวทมนต์แต่การใช้ความรู้และสติปัญญาก็มีความสำคัญไม่น้อย ลุงดำเป็นนักประดิษฐ์ที่ชาญฉลาดมีความรู้และทักษะในการสร้างสิ่งประดิษฐ์มากมาย เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเขาสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความคิดสร้างสรรค์และประสบการณ์ที่สั่งสมมา ลุงดำมีอัธยาศัยดีและยินดีต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเขาเต็มใจแบ่งปันความรู้และช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ ชาวบ้านมักเข้าใจผิด ว่าเขาเป็นพ่อมดหรือผู้มีพลังเวทมนต์ เพราะเขามักจะเก็บตัวและมีนิสัย ไม่ค่อยเข้าสังคมแต่แท้จริงแล้ว เขาเป็นเพียงคนรักสงบและชอบใช้เวลาอยู่กับงานประดิษฐ์ของตนเอง ลุงดำมีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เขามักจะสอน ให้หนูน้อยและคนในหมู่บ้านเห็นถึงคุณค่าของการใช้สติปัญญาและความรู้ ในการแก้ไขปัญหาแทนที่จะพึ่งพาแต่เวทมนต์ ในที่สุดหนูน้อยก็ได้เรียนรู้ว่าการมีเวทมนต์นั้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบเสมอไป ความดีและความรักเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า และเธอได้สอนให้คนในหมู่บ้านรู้ว่า การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริงนั้นมีพลังมากกว่าคำพูดใดๆ การสนทนาระหว่างหนูน้อยกับคุณยาย คุณยายคะทำไมเราถึงต้องช่วยเหลือผู้อื่นด้วยคะ หนูน้อยถามยายในเย็นวันหนึ่งขณะที่เธอและคุณยายกำลังนั่งดื่มชากัน คุณยายยิ้มและตอบว่า เพราะการช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เราได้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการเห็นผู้อื่น มีความสุขการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนั้นเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด หนูน้อยพยักหน้าและเข้าใจถึงคำสอนของคุณยาย หนูจะทำเช่นนั้นค่ะ จบบริบูรณ์ขอบคุณทุกท่านที่รับชม